สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพครับศูนย์จำหน่ายรถยูสคาร์เกรด A นะฮะ ที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะฮะวันนี้มีรถเข้ามาใหม่หลายคันเลยนะฮะแล้วก็มีอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ ต้องจับมารีวิวกันก่อนนะก่อนที่จะปรับสภาพนะคันนี้ เป็น Toyota Fortuner 2.5G ปี 2014 นะครับนี่นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เดิมโรงงานทั้งชุดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีและก็รายละเอียดรถเดิมๆเจ้าของดูแลรักษาดีมากนะครับคันนี้จอดในที่ร่มไม่จอดตากแดดนะครับแล้วก็รายละเอียดรถเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ เป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าใช้งานสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวและชอบเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์แมนนวลนะครับเป็นสาวกเกียร์แมนนวลคันนี้ไม่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดแน่นอนคันนี้ปี 2014 นะฮะตัว 2.5G นะเลขไมล์ก็อยู่ที่ 70,000 กว่าโลนะครับคันนี้เป็นรถลูกค้าเก่าเทิร์นป้ายแดงนะต้องบอกว่าลูกค้าเดิมเนี่ยรักษาดีมากใครได้เป็นเจ้าของคนใหม่คันนี้ไม่พลาดไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับความเดิมความสดและก็โชคดีมากๆสำหรับเจ้าของคนใหม่นะครับเรามาดูรายละเอียดของคันนี้กันหน่อยนะฮะ Toyota Fortuner นะครับตัว VN Turbo ตอนนี้ถอดป้ายทะเบียนอยู่นะฮะรถที่กำลังจะล้างจะเก็บรายละเอียดให้กับลูกค้านะครับถอดป้ายทะเบียนเพื่อรอชงรถให้สวยนั่นเองนะฮะต้องบอกเลยว่าคันนี้สีเดิมๆโรงงานเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดิมยังไงนะฮะตามมาเลยนะฮะ ตรงนี้ครับ 2.5G นะฮะ VN Turbo ปี 2014 นะสีดำตัวบริษัทสีดำสภาพเดิมๆเลยนะครับเจ้าของเทิร์นรถป้ายแดงนะฮะเป็น ลูกค้าใช้มือเดียวนะครับออกห้างป้ายแดงมาเลยคันนี้นะฮะตัวยางอะไหล่นะล้อยังไม่แตะพื้นถนนเลยนะฮะ ด้านหลังก็มาพร้อมรายละเอียดก็คือตัวเซ็นเซอร์กะระยะให้2จุดนะโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลย นะครับสติกเกอร์ต่างๆยังไม่ได้เอาออกเลยรอคันปรับสภาพอยู่ตอนนี้นะฮะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เอง หลังคาสวยนะฮะตัวสปอยเลอร์หลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่3ครบเลยนะครับ แล้วก็รายละเอียดด้านข้างคันนี้ก็สวยงามนะฮะฝาถังน้ำมันลูกค้าติดโครเมียมมาให้นะฮะ แล้วก็ตัวยางนะฮะเป็นยาง Maxxis Bravo ปี 2018 ดอกยางก็ยังใช้งานได้อีกยาวนี่นะฮะดอกยางลึกๆเหลือๆเลยนะฮะคันนี้ชิ้นส่วนรายละเอียดชุดแต่งเดิมๆจากโรงงานเลยก็ยังอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นตัวเบ้ามือจับตัวนี้นะฮะเบ้ากันรอยอันนี้คือลูกค้าใส่เดิมๆจากโรงงานมาเลย นะ คันนี้รถปี 2014 6 ปีนะฮะใช้งานแค่ 70,000 กว่าโลนี่ผมว่าหายากมากๆตอนนี้นะฮะตอนนี้หายากมากๆเลยรถสภาพแบบนี้อันนี้คือรถเดิมๆนะฮะสีเดิมๆจากโรงงานเลยไม่มีการเก็บสีนะฮะไม่มีการเคลมไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนการันตีได้เลยนะฮะ นี่ครับ ดูเบ้ามือจับกันรอยนะฮะยังใสกิ๊กอยู่เลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกทุกบานนะฮะ นี่ครับ จากศูนย์โตโยต้าทุกบานนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนกระจกไม่มีการเคลมนะฮะคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย นะตัวกระจกพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าสำหรับกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ ด้านข้างนะฮะตัวกาบบันไดข้างสีดำนะเดิมๆไม่มีเบียดถนนไม่มีปีนฟุตบาทไม่มีริ้วรอยนะฮะ นี่นะครับเดิมๆเลย Toyota Fortuner คันนี้เป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจ นะได้ยาง Maxxis Bravo นะครับปี 2018 ดอกยางก็ยังใช้งานได้อีกยาว นะครับส่วนด้านหน้าก็มาพร้อมกระจกมองมุมนะฮะตรงนี้ นะกระจกมองมุมรถรายละเอียดเดิมๆนะฮะมารีวิวกันแบบ ถึงรู้ถึงคนเลยนะสดๆเลยก่อนที่จะทำการชงปรับสภาพตัวชุดโคมไฟสวยใสเลยดูนะฮะกระจังหน้าไม่มีสะเก็ดหินไม่มีริ้วรอยที่ว่าขับ โดนสะเก็ดหินเลยนี่คือสีเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้สวยจริงๆนะฮะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ Toyota Fortuner คันนี้นะฮะรุ่น 2.5G เกียร์แมนนวลนะฮะปี 2014 นะราคา 629,000 บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจรีบเลยรถเดิมสวยทั้งคันนะครับเลขไมล์น้อยใช้งานน้อย เดี๋ยวผมพาดูรอบคันด้านนอกกันก่อนที่จะไปดูภายในอันนี้คือสีเดิมนะฮะสีเดิมโรงงานล้วนๆเลยนะไม่มีการเก็บสีนะเพราะลูกค้าเนี่ยจอดในบ้านนะฮะจอดในที่ร่มไม่จอดตากแดดนะรถคันนี้นะ ดูละเอียดก็รู้เลยนะฮะ สีนี้สีเดิม ทั้งคันเลย นะครับ ตัวกาบบันไดข้างก็เดิมๆนะครับอันนี้คือรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะก่อนปรับสภาพนะครับก็ถอดป้ายทะเบียนออกไปเพื่อทำการเก็บคราบขี้ไคลคราบรายละเอียดต่างๆให้หมดจดให้สวยงามนะครับ วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้วกับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้ถ้าใครสนใจคันนี้รีบเลยนะฮะแอดไลน์มาที่เบอร์ 0950566926 ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับแอดไลน์สอบถามข้อมูลหรือว่าแอดไลน์โอนจองก่อนได้เลยนะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนคันนี้มาไวออกไวจริงๆผมให้เวลาประมาณ1วันคันนี้นะหลังจากที่รีวิวไปแล้วต้องมีลูกค้าที่เป็นคอ Toyota Fortuner เกียร์ธรรมดาโอนจองอย่างแน่นอนเพราะคันนี้สวยเดิมจริงๆกล้าการันตีเลยรถเดิมทุกจุดเลยสีเดิมโรงงานนะฮะเพราะฉะนั้นสีเดิมโรงงานเนี่ยเป็นสีที่ทนและ นะไม่มีการ เก็บรายละเอียดมาแน่นอนนะไม่มีการชนเดี๋ยวเราเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะ อันนี้คือเราเปิดให้ดูภายนอกกันก่อนนะฮะก่อนที่จะไปดูภายใน อ่ะเราเข้าไปดูภายในกันหน่อยว่าภายในคันนี้เดิมขนาดไหนตามมาเลยครับผม นี่ฮะ คันนี้ผมเปิดออกมาครั้งแรกผมต้องร้องว้าวเลยคันนี้คือมันสวยจริงๆรถปี 2014 นะฮะ 6-7 ปีแล้วแต่ว่าสภาพภายในเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆคืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยติดเดิมจากคู่ตัวจากโรงงานจากศูนย์เลยจากป้ายแดงเลยไม่ว่าตัวเป็น scuff plate ตัวนี้นะตัวสแตนเลสกันรอยที่เป็น scuff plate Fortuner คันนี้ดูแผงประตูนะฮะ รถ 6-7 ปีนะฮะตัวนี้ยังไม่ลอกเลยนะฮะไม่มีถลอกไม่มีลอกเลยแผงประตูเดิมๆเลยนะฮะผมคันนี้สวยงาม นะครับกระจกขึ้นลงทั้ง4บานเป็นไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับตัวมือจับตรงนี้เป็นโครเมียมเซ็นทรัลล็อกมีให้ครบแผงประตูก็บุนุ่มครีมมาให้นะฮะภายในจะเป็นสี two-tone คือตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีครีมนะฮะเบาะหนังสีครีมดูนะฮะอันนี้คือตัวเบาะหนังเดิมๆทั้งเซ็ตเลยนะฮะเดิมแท้จากศูนย์เลยเดิมจากโรงงานเลยไม่มีการเปลี่ยนเบาะนะพวงมาลัยก็เดิมๆดูนะฮะดูหัวเกียร์ดูพวงมาลัยนะฮะสวยมาก นะก็เสมอกันนะฮะหัวเกียร์พวงมาลัยนี่คือไม่มีถลอกนะฮะการใช้งานน้อยนะครับดูหัวเกียร์นะครับ นี่ครับ หัวเกียร์ไม่มีกร่อนไม่มีผุนะฮะพวงมาลัยก็ไม่มีกร่อนไม่มีผุเหมือนกัน นะครับรถสวยจริงๆนะฮะปี 2014 คันนี้แล้วก็วิทยุเครื่องเสียงเป็นแบบ built-in เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแอร์อนาล็อกมือบิดแล้วก็ตัวเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ manual แบบ5 speed คอนโซลด้านหน้าก็มาพร้อมแอร์แบ็กถุงลมนิรภัย2ใบคู่หน้า แล้วก็ภายในตัวเบาะทั้งเซ็ตเลยเป็นเบาะเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานออกห้างป้ายแดงมาเลยนะครับคันนี้ นี่นะครับความสวยความสดความเดิมนะมองเข้าไปในหัวน็อตต่างๆนะฮะนี่ครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีถอดไม่มีขันเลยนะฮะไม่มีการเคลมสีรถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนมาแน่นอนการันตีเลยสีเดิมโรงงานแท้ๆ นะครับ รายละเอียดด้านหลังนะฮะเบาะด้านหลังก็เบาะเดิมๆคู่ตัวทั้งเซ็ตจากโรงงานเลยไม่มีการเปลี่ยนมานะฮะเป็นเบาะหนังคู่ตัวเดิมๆเลยนะฮะเพดานสะอาดนะฮะเป็นแอร์ราว3ตอนนะฮะเป็นรถยนต์7ที่นั่งนะฮะเป็นรถยนต์อเนกประสงค์สำหรับครอบครัว7ที่นั่งที่น่าสนใจคันนี้อย่างมากๆเลยเพราะว่าเป็นเกียร์ manual ถ้าใครกำลังหาเกียร์ธรรมดา เป็น Fortuner นะฮะคอ manual ไม่ควรพลาดเลยคันนี้ผมบอกว่าลูกค้าเจ้าของใหม่ได้คันนี้ไปผมว่าโชคดีมากๆนะครับ รถลูกค้าดูแลรักษาดีมากนะครับคันนี้ลูกค้ามา turn ป้ายแดงนะไป turn ป้ายแดงมาแล้วก็เราได้มา1คันนะเพราะฉะนั้นคันนี้นะสภาพเดิมๆทุกจุดเลยดูตัว scuff plate นะฮะเดิมๆนะฮะ สติกเกอร์นี่ยังไม่ได้ลอกออกเลยนะฮะตัว scuff plate การใช้งาน 70,000 กิโลเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันเดี๋ยวดูภายนอกภายในกันก่อนนะฮะเดี๋ยวผมเปิดเลขไมล์ให้ดู นี่นะครับดูแผงประตูนะฮะ นี่นะฮะแผงประตูคือมันสวยมากนะฮะแล้วก็รายละเอียดรถเดิมๆเนี่ยลูกค้าใช้งานดีแล้วก็ดูแลรักษาอย่างดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังเจ้าของคนใหม่ได้ไปคุ้มแน่นอนคันนี้ นะครับคุ้มค่าแน่นอน นี่นะครับ ตัวโช้คตัวประตูด้านหลังนะฮะไม่ฝืดเลยเปิดสบายมากนะฮะแล้วก็ทะเบียนเป็นทะเบียนนี้นะครับ4กไก่คระฆัง6026นะฮะทะเบียนกรุงเทพเป็นรถใช้งานในกรุงเทพนะฮะดูภายในนะครับโอ้โห ภายในนี่มันสวยมากนะฮะแล้วก็ภายในมันเลี่ยมมากมันกริบมากคันนี้ ดูนะฮะ อันนี้คือรถที่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพอะไรนะฮะ นี่ดูฮะผมให้ลูกค้าดูนะฮะใครพลาดคันนี้ไปนี่ผมว่าเสียดายสุดๆอ่ะคันนี้นะ ตั้งแต่เปิดตัวรถปีตัวเกียร์ธรรมดามาเนี่ยผมเห็นคันนี้สวยสุดละ นะมันเดิมสุดละ นี่นะครับ รถต่างๆเดิมทุกจุดเลยนะครับนี่ครับ รถสวยมากนะสีเป็นสีเดิมนะฮะสีเดิมทั้งเซ็ตเลยไม่มีการเคลมสีนะเพราะฉะนั้นรถไม่ค่อยได้ใช้งานนะฮะสะเก็ดหินตรงกระจังหน้าไม่มีเลย นะปกติถ้ารถใช้งานหนักๆวิ่งบ่อยๆเนี่ยตัวสะเก็ดหินต้องมีนะฮะที่ฝากระโปรงหน้าหรือตัวขอบกระจังหน้าเนี่ยไม่มีเลย นะและสีสวยมากคันนี้สีสดมากเพราะฉะนั้นลูกค้าหนึ่ง จอดไว้ในร่มนะฮะแล้วก็ดูแลรักษารถดีคันนี้เจ้าของดูแลรักษาดีมาก นะฮะดูเบาะดูอะไรนะฮะดูพื้นด้านหลังเบาะนะฮะดูนะปกตินี้ถ้าเกิดว่ารถใช้งานหนักๆหรือว่ามีการบรรทุกขนของต่างๆนะพื้นผิวเบาะด้านหลังเนี่ยมันจะมีรอยขีดข่วน นะจะมีรอยขีดข่วนจะมีคราบต่างๆดูนะฮะอันนี้เนียนกริบเลยนะครับผมลูกค้า นี่เนียนกริบเลยนี่ฮะนี่แหละ การเอาใจใส่การดูแลรถของเจ้าของคนเดิมเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเจ้าของคนใหม่ที่ได้ไปเนี่ยคุ้ม นะฮะเป็นที่โชคดีของเจ้าของคนใหม่ละนะใครจะเป็นเจ้าของมาดูกันคันนี้นะใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะโอนจองล็อกรถเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะฮะเพียง 5,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้ง่ายๆมีคันเดียวเท่านั้นนะฮะคันนี้ Toyota Fortuner 2.5G นะเกียร์แมนนวลปี 14 ใช้งานน้อยสภาพเดิมๆนางฟ้าเลยในราคา 629,000 บาทสนใจรีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 095 056 6926 แอดไลน์สอบถามรายละเอียดการโอนจองได้เลยนะครับล็อกรถคันนี้ไว้ก่อนเลยนะฮะผมแนะนำนะครับเพียง 5,000 บาทก็เตรียมเอกสารมาจัดไฟแนนซ์ได้เลยไม่สะดวกเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์เตรียมเอกสารไว้รอต่างจังหวัดได้เลยนะฮะจะเป็นภาคเหนืออีสานใต้ได้หมดเลยนะครับเพียงท่านจองล็อกรถไว้เราจะมีทีมงานประสานงานเจ้าที่ไฟแนนซ์ทุกธนาคารนะฮะมีรองรับทั่วประเทศเลย นะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม ช้าไม่ทันแน่นอนนะฮะสภาพรถสวยขนาดนี้ นะครับมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ Toyota Fortuner นะครับ 2.5G ปี 2014 เกียร์ธรรมดา เกียร์แมนนวลในราคา 629,000 บาท สภาพเดิมๆนางฟ้าแบบนี้นะฮะหาไม่ได้แล้ว นะอยู่ที่นี่ที่เดียวนะฮะที่บริษัทเพชรยนต์มีแค่คันเดียวเท่านั้นที่เข้ามาดูนะฮะคอนโซลด้านหน้า นะรายละเอียดสวยงามมากๆนะครับตัวเบาะ รวมไปถึงตัวเกียร์นะฮะดูครับการใช้งานนะฮะหัวเกียร์นี่ไม่มีบุบสลายเลยฮะผมดูนะฮะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนี่เดิมๆมากๆเลยนะฮะไม่มีสึกกร่อน นะฮะเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทเครื่องดูแล้วดูเลขไมล์กันนะฮะจะลองว้าวไหมเลขไมล์คันนี้ใช้งานเท่าไหร่เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับผม เอาละครับเราเข้ามาอยู่ในตัวรถของเจ้า Fortuner คันนี้กันแล้วด้านหน้าฝั่งคนขับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูนะฮะดูเลขไมล์กันก่อนว่าคันนี้เลขไมล์จะใช้งานไปเท่าไหร่แล้วว้าว นะคันนี้เปิดเลขไมล์มาต้องร้องว้าวเลยคันนี้รถปี 2014 นะฮะ 2.5G Manual ออกห้างป้ายแดงมานะครับคันนี้เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 79,748 กิโลเมตรรถ 6-7 ปีแล้วนะฮะใช้งานไม่ถึงแสนโลไม่ถึง 80,000 โลด้วยซ้ำไปนะฮะใครพลาดคันนี้ผมบอกเลยว่าผิดหวังแน่นอนนะฮะพลาดแล้วเสียดายแน่นอนนะครับคันนี้ใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมเพียงโอนจองล็อกรถเพียง 5,000 บาทนะครับแอดไลน์ที่เบอร์ 095-056-6926 แบบด่วนๆเลยช้าไม่ทันแน่นอนนะฮะผมบอกว่าคันนี้รถสวยจริงๆดูนะฮะรายละเอียดพวงมาลัยสวยมากนะครับไม่มีรอยถลอกเลยการใช้งานเนี่ยใช้งานน้อยจริงๆนะฮะมันสมเหตุสมผลนะฮะสมเหตุสมผลมากๆเลยกับเลขไมล์คันนี้ดูหัวเกียร์นะดูคอนโซลด้านหน้านะฮะ ดูพวงมาลัยนะครับผม นี่นะฮะ กิ๊บเลยเลขไมล์นะฮะคอนโซลต่างๆเนี่ยสวย แล้วก็สภาพรถภายในภายนอกสีเป็นสีเดิมนะสีเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะรถไม่มีการเคลมสีมานะฮะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องให้ดูเมื่อกี้ดูด้านท้ายกันไปแล้วเดี๋ยวไปดูฝากระโปรงห้องเครื่องด้านหน้ากันหน่อยนะครับ คันนี้นะครับใครสนใจรีบเลยนะครับโทรมาที่เบอร์ 095-056-6926 หรือไว้แอดไลน์นะขอรายละเอียดเบอร์โทรได้เลยนะฮะช้าไม่ทันแน่นอนนะรถสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้น นะครับนี่คือเสน่ห์ของรถมือสองจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับตัวนี้นะฮะลูกค้า มีตัวล็อก คาร์ดให้ด้วยนะครับผมตัวกันขโมยนะฮะเจ้าของเดิมติดมาให้เรียบร้อย นะครับทุกซอกทุกมุมนี่สวยเดิมมากๆนะฮะเดิมสนิทเลยแล้วก็เป็นสีเดิมโรงงาน นะครับดูนะฮะ ดูรายละเอียดหัวนงหัวน็อตนะฮะเดิมๆนะครับผม นี่ครับ ใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของเครื่องยนต์คันนี้กันนะฮะว่าเครื่องยนต์จะสวยเดิมขนาดไหนนะฮะตามมาเลยครับผม เอาละครับเรามาดูสภาพภายในห้องเครื่องของเจ้า Toyota Fortuner คันนี้กันนะครับผมรายละเอียดห้องเครื่องเดิมๆเลยนะชุดคันหน้าหม้อน้ำเดิมๆตัวโค้ดต่างๆอยู่ครบเลยเม็ดอาร์คสวยหัวน็อตเดิมๆนะฝาเครื่องไม่มีถอดไม่มีเปิด นะครับผมเครื่องสะอาดใสมากนะครับตัว ABS ต่างๆอยู่ครบเลย นะคันนี้ต้องบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยโชคดีมากๆสำหรับเจ้าของคนใหม่นะฮะคันนี้ใช้งานแค่ 79,000 โลแล้วก็หัวน็อตเดิมทุกจุดเลย นะฮะ ฝากระโปรงหัวน็อตแก้มเดิมหมดเลย นี่นะครับ นี่นะครับหัวน็อตเดิมๆเลยนะดูตัวเครื่องยนต์นะฮะสะอาดใสมาก นี่ครับตัว ABS ต่างๆนะฮะ นี่นะครับ รถสวยนะฮะน่าใช้งานมากๆเลยคันนี้ในราคา 629,000 บาทเท่านั้นกับ Toyota Fortuner 2.5G เกียร์แมนนวลนะครับ 5 สปีดปี 2014 เลขไมล์อยู่ที่ 79,000 กว่าโลนะฮะรายละเอียดรถเดิมทุกจุดเดิมสนิทเลยนะฮะสีเดิมโรงงานไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะฮะลูกค้าเทิร์นป้ายแดงนะคันนี้นะครับลูกค้าเอามาเทิร์นเปลี่ยนเป็นป้ายแดงไปนะฮะใครสนใจคันนี้รีบเลยนะฮะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0950566926 Toyota Fortuner 2.5G เกียร์แมนนวล นะครับในราคา 629,000 บาทเท่านั้นจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนรีบโทรเข้ามานะครับสวัสดีครับ